อะไรในเตาจ้า
เฮ้ยอะไรนะเตา
อะไรล่ะ
ไข่
ไข่อะ
เขาหิวไงจะต้มไข่กินก่อน
อ่า อันนี้ต้ม
หิวเหรอหิวเหรอจ๊ะ
ต้มต้มใส่ยำ
อันนี้อันนี้ต้มต้มต้มใส่ยำใช่ไหมต้มให้สุกหรือหรือต้มแค่ตานีตานี
จ้าจ้ะ ก็กะว่าจะตานีไม่มีรายการดูไม่รู้จะตานีไหม
ศึกเชฟสะท้านทุ่ง
ครับวันนี้
ปลากระบอกซอสข่าค่ะ
อะไรนะ
อะไรนะ
ปลากระบอกซอสข่าค่ะ
ปลากระบอกซอสข่า
ค่ะ
ว้าว
ซอสข่า
โอ้โหนี่เป็นเป็นเมนูเขาเรียกอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอดแกแล้วขอดแกแล้วขอดแกแล้ว
โอ้โห
ขอดแกแล้ว
โอ๊ยเขาใช้ปลาใหญ่เนาะ
เออใช้ปลาใหญ่
เฮ้ยเขาชำนาญมากเลยนะนี่ชำนาญมากเลย
อันนี้เขาใช้ปลาใหญ่อะ
ถ้าอย่างนี้นี่ต้องต้องเอาไปทอดป่ะครับ
ทอดจ้ะแล่
อ่าไปทอดเลยใช้ตัวใหญ่
แล่แล่กั้งออกแล้วก็ทอด
ปกตินี่ทำปลาอย่างนี้ประจำทุกวันป่ะ
ทำทุกวันจ้ะ
จริงๆถ้าเราไม่มีมีดอย่างนี้ใช้อะไรได้ป่ะพี่โก้
ช้อนช้อนช้อนนี่จะไม่ไม่ไม่เจ็บมือด้วย
ทอด
นี่บางที่เขาใช้ตะปูนะเห็นเห็นร้าน
อ่ามันมีตะปู
ใช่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 
เขาใช้ตะปู
เล็กๆมันสำหรับ
ใช่ใช่
ขอดเลย
ขูดอ่า
นี่อันนี้ส่วนอันนั้นเป็นพระเอกนะครับ
อ่า
ปลากระบอกอันนี้ก็หั่นข่าคุณ
ปลากระบอก
ค่ะ
ใช้ข่าเยอะไหม
เยอะค่
เยอะ
เป็นข่าอ่อนหรือข่าแก่
ะ ใช้ข่าแก่ก่อนค่ะ
อ่อนอ่อน
พี่เอถ้าเป็นซอสข่าเนี่ย
อันนี้ เชฟอันนี้หัวกะทิทำอะไรอ่ะ
อ่าเขาทำซอสครับ
น้ำซอสค่ะ
ซอสไง
อ๋อเหรอ
ตอนนี้เขาช่างตวงว่าเขาทำซอสเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
ปลากระบอกซอสข่านะครับของทีมฝ่ายแดงเราไปดูทีมน้ำเงินกันบ้างดี
ครับผม
เออเออ
มา
กว่า
เออโอ้โห
โอ้ยเจ๋งอ่ะพี่โก้เจ๋งอ่ะ
ฝ่ายน้ำเงินจ๋า
เป๊ะเลยเป๊ะเลย
เป๊ะเป๊ะอ่ามาดู
แม่จ๋าทำเมนูอะไรจ๊ะ
แม่ทำปลากระบอกฝ่าดงชะคราม
ไม่แพ้กันเลย
ปลากระบอกฝ่าดงชะครามว้าว
อ่า
มาแล้
เอาแล้วชักคลามชักคลาม
ว
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงพี่โก้โอ้โห คนที่นี่เขาชำนาญเรื่องแล่ปลาจริงนะเนี่ยดู
เออดูดิเป๊ะเลยอ่ะ
โอ้โหดู ดูโอ้โหเป็นไง
ระวังมือด้วยนะครับมีดคมๆนะฮะ
โอ้โห
โอ้โห
มาขอดเกล็ดขอดอะไรเนาะเขาชำนาญกันเนาะอะไรในเตาจ้า
มัน
เฮ้ยอะไรนะเตา
อะไรล่ะ
ไข่
ไข่อะ
เขาหิวไงจะต้มไข่กินก่อน
อ่า อันนี้ต้ม
หิวเหรอหิวเหรอจ๊ะ
ต้มต้มใส่ยำ
อันนี้อันนี้ต้มต้มต้มใส่ยำใช่ไหมต้มให้สุกหรือหรือต้มแค่ตานีตานี
จ้าจ้ะ ก็กะว่าจะตานีไม่มีรายการดูไม่รู้จะตานีไหมอ่ะเชฟ
อ่านี่เราใส่ไปกี่นาทีแล้วครับ
ใส่ไปเมื่อสักพักเนี้ย
เมื่อกี้นี้
อ่า
ใช่
ใช่ไหมนู่นไง
ถ้า
เวลาตอนนี้ยี่สิบหกนาที
ยี่สิบหกนาทีแสดงว่าไปห้านาทีกว่าแล้วถ้าจะเป็นตานีต้องเรียกว่าขึ้นเลยครับ
จะบอกว่าโก้ที่โก้พูดว่าค้างไว้นะใบชะครามนะเอาปัจจุบันนี้เหอะเด็กๆรุ่นใหม่ยังไม่รู้จัก
ครับ
ไม่รู้จักไม่รู้จัก
เลยนะเขาไม่รู้จักว่าใบชะครามเป็นยังไงคุณถ้าไม่ต้องทำอะไรเลยนะเอาไปทอดกับไข่เจียวนะ
โอ้โห
เนาะแทนชะอมได้เหมือนกันอร่อยจริง
จบ มัน แล้วที่สำคัญคือ
แกงส้มได้ด้วยนะทอดแล้วก็
ๆฮ่า
ใช่ใช่แกงส้ม
แกงส้มใช่
แกงส้มยำ
เดี๋ยวขอขอ
ฮ่า
นะ
ล้างก่อน
มันมี
ลวกกับกะทิกินกับปลาทู
อร่อยอ่ะ
เนี่ย
อืม
เนี่ยลวกสดๆอย่างเงี้ยนะแล้วก็กินกับปลาทูนะ
คุณผู้ชม
แต่แต่ต้องบอกก่อนว่าถ้าไม่ทำให้
ราดกะทิอ่ะ
ฮะ
สุกขม
ใช่ครับ
ขมและเค็ม
ไม่จริงๆแล้วมันมีรสชาติเค็มอยู่
ทอดแล้วนี่ไงอยู่บนเตาแล้ว
เค็ม
แล้ว
ต้องคั้นเอาน้ำออก
ขม อืม
คั้นเอาความเค็มของเขาออก
อ่า
เนี่ย
นี่เห็นป่ะ
โหแต่อันนี้ก็
นี่มืออาชีพนะครับ
เครื่องเยอะเหมือนกันนะเนี่ยทางเนี้ย
ยำอ่ะ ครบเครื่องเลย
พ่อครัวแม่ครัวตัวท็อปต่างลงประลองในศึกชิงชัย รังสรรค์อาหารหลากหลายวัตถุดิบมากมายเชิญมาชิมกัน เปิดครัวจุดไฟตั้งเตารสชาติสุดว้าวอร่อยปังๆ เพื่อชิงเมนูสุดดังในแมตช์แข่งขันศึกเชฟสถานทุ่ง